เลย
เดี๋ยวจะน้อยจันใจอ่ะ
กูเมาแล้ว จริงเต้าล่วงยาวไม่ย้อนจากหวง นี่กูเมารัดรัดเหล่าตึกกูจ้าตาไล่ไล่แล่เบิดเบิดระหว่างไก่ไก่พิงกี้ ว่ายเมาหยกขึ้นแล่กลางวันไหนร้อยพุ่งคือก็แล้ว จัดเว้นตา
ตัวเองอายุร้อยตายแล้ว
จูกะเมื่อระวังนี้ต่ำพอได้เจียมได้เป็นรถโม ได้เดือนนกรอยกับเราไม่ฟันแล่เออจริงเห็นต่ำพอได้เครียดนักหน้ากู เครียดไม่เครียดเท่าได้เครียดที่วัด มันไม่นอนไหนอันไอ้พวกเราวิ่งเข้านอนแล้วลูกยังกี่คนพาไปจุ่มดักไว้หมด ใช่สินะ
ไปประจุมมาหน้าไม่หมอก็จังเราเดี๋ยวว่าลูกกันใหญ่ห้างจากพ่อแม่มันได้อบอุ่น ให้นอนกับพ่อแม่ลูกมันได้อบอุ่น
ลูกมันอบอุ่นแหละแต่พอมันเย็นละ ให้นึกตึงมั่งแล้วคนเรา จริงแหละนี่รวยเลย โยติเมียเราเป็นคุยตั้มคำควันนายมันจังวัดตรงกล้าแล้ว จริงดาพัวเล่นแกงแลกเหลืองเปือนเรือนไม่อยู่มู่หดอาหารสั้นไม่เจอเรือรุ่นรอกจอกลอกกลบมดตดในปลาอมติดตั้งลมปัดข้าวมูกน้ำลายบูดจะไล่วิญญาณตีนปนาตานเคยถึงคอ
ดีตั้งเพเนี่ยจะมาว่าเมียตัวนี้ไปไหนก็ไปผ่อนผ่อนสักทีจะทำการไป มายกมาดีได้ไหมจันคนเรานี่คุยครับไปบ้านเดิมกูแล้วกับเจ้าราราปนี้ไป
เสียงมันปาริงแต่นะ ร้อย
มาดีนะมาเราทำการก็เปิดเลยจันแหละ ไปจ้า ทีนี้ไปไหนแล้วแกดับป้าดับไร
บางคนไปตะมัน ไปกับน้องใจวัดอยู่บ้านเราไม่ไหว
ไปแต่แกเบียร์ใบหลวกมั้งเนี่ยจะไปตีหม้อไม่ได้แล้ว จำรูเหลืองร้อนไป
ไปแล้วนะ
ไปจ้า
เข้าไปในรุ่นนั้นผมไปหลายวันดูตอนรอบเพื่อ นาตู้แรกเข้าเคยกันตึงนอกนอนหยากินหมาก พอพลัดคนแล้วจับกระรองไป มันตะตุระเดชัน
ใจดิ
มาตับไปยับยับจำตี นี่ มาแล้วมันปลดแล้ววัน
หันใจแกไล่วันแล้วไม่มั่วปื้อขึ้นนี่แกนึกบ้าได้ขึ้นแล้ว
ร้านแหลกนู้นเจตาคิดไม่ดี ว่างนี้ขึ้นดอลลาร์มันเก่งขาขึ้นแล้ว เนี่ยจ้าตะมนตัวลุงแล้วได้นัวก็เหลา มาแล้วมันมันปไปละวันตลอดรู้แล้ววันนี้ ไปวันนี้รู้ได้กลับวันนี้มาแต่บนใจละตู้ละ มาแล้วพอไปละวัน แล้วแรกมันแรกกับเด็กเลยคนเดียวเต้
ผมไม่ได้มากับจะไปไหนก็ไปผ่อนไป
มาแล้วบอกเราอย่างนี้
ไปนำการก็เพื่อเลยโตมาแบบ
ไม่จะโอ้อยู่ตานู้นแล้ว
ไม่ไปได้ผ่อนเลยนี่
โอ้
ใจดิ
มาปิดตู้ลังดูวอกลังมาดิ
ตู้หน้ากันตั้งกว้างไอ้ใจแกไม่ออกมา
มาปิดตู้ลังอ่ะ โอ้
ใจนี่
เคยเกียร์ตัวแม่ได้เปิดไว้
เกี้ยกับเกี้ยมาจากมันเกี้ยนเลยมาจากปลื้อ
แล้วคนยิ่งเนี่ยปฏิเสธรถใจ มานะ
กูไม่ได้บากับเติ้ลกูไม่ได้ปรำ
กูไปเดิน
ไปนะ
มาไม่มาจากเดียว
ไม่มากับเติ้ลไปนะกับไปไปแต่ไปแต่ห้องไป
คนเรานะถ้าอยู่กันไม่เข้าใจกันอย่าอยู่ คนนี้กูไปตั้งเป็ดเดือนกูไม่ลบ กว่าป้ามอกามอเกตมึงอย่าวายกู
กวัดเรียแล้วแกปีตะกวัดหม้อแล้วแกอุบาทใส่ไปโดน ให้พวกเราไม่ให้แล้วกวัดหม้อกวัดถ้วยกวัดจาม
กูไม่ไหวกว่าป้า แต่แก้วกาแควเทียด้วย
มันก้องเจ้าวัน
กวัดอะไรวะรู้มั้ย เวลาวิทย์เมียกูจัด อย่าวาย แม่เจียนมากแม่ใหญ่กัดลิ้วเออ
แล้วแกบ้าก็ไปแล้วใจนี่
แม่ใจกับกู ในครัวกูจัดได้เม็ดอย่าได้เลือกกูจัดได้ โอ้ โอ้ เจ้าและกูดู คิดหน้าแข็งหลัดได้เลย มาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
กูไม่มา
ไม่มาของกูไปไอ้กับก้าหรือว่าป้าโยกไม่ได้จะโยกคนเรา
เดินหน้าไปรอดยาไหนรอดไปจนได้ตายโอ้ยนักที่ยาสำคัญนอนแล้วต่อเจ้าจันยกขึ้นจ่วยนู่นจ่วยนี่ก็ไม่จะได้แบบเฮ้จริงเฮ้ว่าไปแล้ว
ไปเออผมไม่ได้กอดโอ้กูจะเดินรถ
เฮ้ ท่านมาเนี่ยคุณปัจจีกูดิใจนี่ นี่แหละกว่าได้ได้เอ็นไม่ป่านนั่นอีกนึง
มากั้นตายนี่กูจะโยนอยู่
เฮ้ เฮ้ เฮ้ตั้งยากเลยที่ไปถึงใจ เฮ้ รู้ใจก็แล้ว